สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับปุยแล้วก็พี่ฝนนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ฝนนะคะ
วันนี้นะคะ ปุยจะมาตอบคำถามแบบว่ายังไงอะเราอยากได้รถคันแรกเนี่ยต้องทำยังไงบ้างแบบบางคนอะรถคันแรกเลยนะ คือต้องใช้อะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างเงินดาวน์เท่าไหร่เงินผ่อนเท่าไหร่ยังไงบ้างคำถามมากมายอยู่ในหัว
อืม
วันนี้ปุยแล้วก็พี่ฝนนะคะ มาตอบว่ารถคันแรกของเรานี่คือต้องใช้อะไรบ้างอย่างวันนี้นะคะ ปุยจะสมมุตินะคะ ว่าปุยเป็นเด็กวัยรุ่นกำลังสร้างตัวเลย
20 ต้นต้น
พี่ฝนคะใช่เลย
เพิ่งจะเริ่มเพิ่งแบบว่าเพิ่งจะ เริ่มบรรลุนิติภาวะ
ใช่ค่ะ
อยากจะมีสมบัติเป็นของตัวเองเป็นชิ้นแรก
หรือจะเอาไปทำมาค้าขาย
อืม
ได้หมด
อืมส
อ่า วันนี้เราก็จะมาหาเซลล์พี่ฝนดีกว่าที่ไหนคะพี่ฝนพี่ฝนเป็นเซลล์ที่ไหนคะ
อ๋อเต็นท์รถทรงพลรวมยนต์ค่ะสาขาหนองเสือศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นเต็นท์ที่มีรถกระบะอีซูซุเยอะที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ
ค่ะ
ขายดีมากเลย
อ่ะหนู
ยี่ห้ออื่นเราก็มีนะไม่ใช่เฉพาะอีซูซุอย่างเดียวโตโยต้าก็มีฟอร์ดก็มีนะคะ
มีหมดค่ะที่เป็นรถกระบะ
อืม ใช่ ก็มาดู ตามแต่ละความต้องการของคุณลูกค้าว่าอยากได้ยี่ห้อไหนรุ่นอะไรเป็นแคปหรือว่าเป็นสี่ประตูนะคะหรือว่าจะเป็นตอนเดียวขึ้นอยู่กับ การใช้งานของแต่ละบุคคลนั้นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่เราเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้
อ่ะ
เป็นรุ่นๆไป
โอเค
เนาะ
เนี่ยหนูจะมาเข้าเรื่องแล้ว
อืม
หนูจะมาปรึกษาเซลล์พี่ฝนหน่อยแบบทักมาทักมาก็ได้หรือว่าจะมาหาที่เต็นท์ก็ได้นะคะ
อืม
จะถามว่าพี่ หนูเพิ่งทำงานหนูทำงานเนี่ยแล้วหนูอยากได้รถสักคันอ่ะเป็นสมบัติชิ้นแรกของชีวิตหรือเอาไปทำมา
อืม
ค้าขายเข้าไร่เข้านาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูต้องใช้เอกสารอะไรบ้างพี่
อืมอันดับแรกก็ ต้องดู ในเรื่องของอาชีพของคุณลูกค้าก่อนที่พี่จะต้องมาคัดเลือกกันก่อนเนาะว่าอาชีพของแต่ละบุคคล นะประกอบอาชีพอะไรอะเพราะว่าอาชีพของเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งเป็นพนักงานบริษัทอะเป็นอาชีพ ค้าขายประกอบธุรกิจส่วนตัวหรือไม่ก็เกษตรกรอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูในแต่ละอาชีพอะ เอกสารก็จะใช้ไม่เหมือนกันแล้วก็
อื ม
ในเรื่องของพื้นฐานในเรื่องของ เงินดาวด้วยแต่ละอาชีพก็จะไม่เหมือนกันของเราจะแยกส่วนในแต่ละอาชีพให้แต่ส่วนมากเนี่ยที่จะจัดไปเนี่ยก็ส่วนมากจะแบบว่าเออก็ตรงตามความต้องการของลูกค้าเพราะว่า เด็กแบบวัยรุ่นนะอันนี้พูดถึงว่าสำหรับพวกวัยรุ่นที่อยากจะมีรถคันแรกอย่างที่หัวข้อน้องปุ๋ยอย่างไรเนี่ยอ่ะเริ่ม20ต้นๆเนี่ยอยากจะมีรถนะ ก็ เขาก็ จะเน้นว่า หารถผ่อนเบาๆราคาไม่แรงอะไรเงี้ยผ่อนถูกๆอะไรเงี้ยก็มาดูอาชีพกันอีกที อ่ะเอาเริ่มต้นก่อนอ่ะอย่างกับสมมติเป็นสำหรับ นักศึกษาจบใหม่อ่ะจบ ทำงานโรงงานนะอย่างก็
อืมก็
เนี่ยโรงงานไทยฟู้ดเนี่ยเป็นลูกค้ามีฐานลูกค้าเยอะมากเลยนะที่พระแท่นเนี่ยที่ติดต่อกับทางเราเนี่ยก็คือส่วนมากก็จะเป็นแบบว่าเป็นพนักงานเงินเดือนรับเงินเป็น week เนาะแต่เขาก็จะมีเป็นสลิปคาร์บอนมาเขาก็จะรับเงินเดือนเนี่ยผ่านบัญชีธนาคารเนี่ยอย่างเงี้ยออกรถได้ง่ายมากเลยนะน้องปุย
อืม
อายุ20ก็ออกรถได้แล้วใช่แล้วก็
ใช่ อายุน้อยๆก็ออกรถได้
ใช่
ใช้อะไรบ้างนะพี่บัตรประชาชน
ใช้บัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนอย่างกับถ้าออกถ้าเป็น มันจะมีแยกย่อยได้สองอย่างนะที่รับทำงานเนี่ย จะมีรับเป็นรายเดือนแล้วก็เป็นราย week เงินออกสองรอบแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
เออก็จะเป็นสลิปเงินเดือน หนึ่งใบ เออลืมอ๋อไม่ใช่ขอโทษค่ะสลิป <laughs> เอาแค่สลิปเดือนเดียวพอแล้วก็แนบ <laughs> statement
อืม
ให้พี่6 เดือนแค่เนี้ยเพราะว่าถ้ามันเป็นรับเงินเดือนผ่านบัญชีเนี่ยเราจะดูแค่ตรงนี้แหละบัตรประชาชน
อืม
สลิปเงินเดือนแล้วก็ statement นะคะสำหรับลูกค้ารับเงินผ่านบัญชีธนาคารนี่ออกง่ายมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็กดเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าจะใช้เงินดาวน์เนี่ยน้อยมากด้วยเนาะส่วนมากก็จะได้แบบฟรีดาวน์ก็ได้จ้ะ
ค่ะ
อืม ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยนี่ข้อดีของทรงพลของเรา อืม อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีกนะ
พี่แต่ถ้าหนูมีเงินดาวน์แค่น้อยอะพี่แบบหมื่นเดียวเองอย่างเงี้ยหนูจะออกได้ไหมพี่
หมื่นเดียวนะหมื่นหมื่นก็ เราก็ต้องมาดูในถ้าอย่างกับ มีอ่ะมันก็จะมาวัดในเรื่องของเรา ต้องสอบถามลูกค้าก่อนนะว่า มีเครดิตไหมอ่ะเคยผ่อนอะไรมาบ้างมีผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนบัตรอะไรมาไหม
แต่หนูยังเด็กอยู่หนูจะมีเครดิตได้ไงเลย
อ๋อไม่มีเครดิตใช่ปะ
<laughs> ใช่พี่
ก็เดี๋ยวต้องมาเลือกดูว่ารถคันไหนที่ได้ยอดที่มันเยอะเออบางคันนะก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ทำได้นะ
อืม
เออแต่เราต้องมาเลือกกันก่อนว่าจะถูกใจคันไหนแล้วเดี๋ยวทางพี่เนี่ยจะ list รายการให้ว่าอ่ะรถรุ่นนี้ราคานี้อ่ะผ่อนเท่านี้หนูไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องเข้ามาที่เต็นท์นั่นแหละเออมาคุยกันดูมาเลือกรถกัน
อืม
ไอ้เรื่องเงินดาวน์อะไม่ซีเรียสเลย ขอให้แค่แบบว่ามีใจให้เข้ามาเนี่ยมาคุยกันก่อนมาสัมภาษณ์มาคุยรายละเอียดกันก่อนเออทำได้ไม่ต้องใช้เงินก็ทำได้จ้ะผ่อนเบาๆก็มี5,000
อืม
6,000อืม
แล้วถ้าสมมุติอะหนูอะอยากจะเอารถกระบะไปทำมาหากินอย่างเงี้ยจะเป็นตอนเดียวหรือว่าแคปหรือว่าสี่ประตูดีเพราะผม
อืม
คงไม่ได้ผ่อนบ่อยๆอะอืม
อืมก็ต้องดูวัตถุประสงค์หนูอะว่า จะเอารถไปใช้งานในลักษณะแบบไหนเนาะ
อืม
ถ้าอย่างกับว่า เอาไปสมมติทำไร่เข้าสวนอะไรเงี้ยไม่
อืม
บรรทุกของง่ายๆบรรทุกปุ๋ยบรรทุกปุ๋ยไปไร่ไปนาอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะก็อาจจะเป็นพวกรถ แคปตัวเตี้ยอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะขายดีมากเลยนะเพราะว่าตอนเนี้ย ตัวเตี้ยนะขายหมดแล้วอะมัน
อืม
สต็อกเนี่ยหมดแล้วเหลือแต่เป็นตัวยกสูงแคปยกสูงเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายคันเลย5-6 คันเนี่ยยังมีอีกเยอะเลย
ค่ะ โอ
ต้องดูวัตถุประสงค์ว่าจะเอาไปใช้งานแบบไหนเพราะว่าของที่เต็นท์เราเนี่ยมีทั้ง4ประตูแล้วก็มีแคปตัวเตี้ยตัวสูงแล้วก็หัวเดียว
้
หัวเดียวนี้ก็จะขายดีนะ
ค่ะมาแล้วไปมาแล้วก็ไปเลย
เป็นโฟร์วิว ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าทางบ่อพลอย
อืม
สังขะ ทองผาภูมิไซโยกเนี่ย
ค่ะ
เอาไป ขึ้นเขา ตอนนี้นะเรามีเข้ามาใหม่นะเป็นอีซูซุตอนเดียวเครื่อง
อืม
3,000 4 wheel ด้วย
โอ้ ใช่โหดีมากเลยค่ะ
อีก2 วันรถน่าจะเข้าเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้ดู
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบว่าหารถหัวเดียวเครื่อง 3,000 แล้วก็เป็นโฟร์เอาไว้ขึ้นเขาลงห้วยอย่างนี้นะ เขาทักเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวจะมีสต็อกมาอัปเดตให้อีก 2-3 วันเดี๋ยวจะมาทำให้ดู มีอะไรอีกน้องมีน้องปุย
แล้วคุณลูกค้าทางบ้านนะคะมีอะไรที่จะถามอีกเปล่าสำหรับรถคันแรก สำหรับพี่ฝนเคยเจอปัญหาอะไรไหมคะว่าพี่ฝนออกรถคันแรกพี่มีปัญหาส่วนตัวหรือเปล่าว่าออกรถคันแรกแล้วคือกังวลในเรื่องอะไรหรือว่าต้อง คิดในเรื่องอะไรยังไงอ่ะ
ส่วนมากที่มีคำถามเข้ามาเยอะเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องของเงินดาวน์นี่แหละซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ในเรื่องของเงินผ่อนเนี่ย
อ๋อ
ของแต่ละคนมันก็อันเนี้ยเราก็ต้องมาดูพื้นฐานของรายได้ของแต่ละบุคคล ว่า ผ่อนไหวได้ที่อยู่ที่เท่าไหร่อันเนี้ยมันเป็นความต้องการของลูกค้า
ค่ะ ลูกค้า
แต่ทางพี่เนี่ยก็จะเป็นผู้จัดสรรให้ตามความวัตถุประสงค์ของลูกค้าเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ว่าต้องการรถแบบนี้รุ่นนี้ผ่อนเท่านี้เงินดาวน์เท่านี้อะ
อืม ใช่ค่ะ
เราจะจัดสรรให้คุณลูกค้าเป็นไปตามความต้องการของคุณลูกค้าจัดให้ได้หมด
ค่ะ
ขอแค่ บอกมาจะจัดให้ได้ตามความต้องการ
ค่ะ อืม
แต่สำคัญ บางคนถามมาว่าติดแบ็คลิสต์ออกได้ไหม อันเนี้ย บางคนน้องๆเพิ่ง ไม่รู้ว่าตัวเองติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางที เคยสมัยวัยรุ่นเนี่ยเคยไปผ่อน
รถเครื่องปะ
เออ รถเครื่องแล้วปล่อยยึดไปอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนะต้องมาเจาะต้องมา
อืม สามารถตรวจสอบได้
อ่าอ่า
ให้มาคุยข้างในให้ไฟแนนซ์เช็คให้ค่ะ
ใช่มา เออมาที่เต็นท์เราเดี๋ยวเราจะเช็คให้ว่าติดอะไรไหมแต่เอาหลักๆว่าถ้ามันติดเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นคนเอาคนที่ไม่ติดมาซื้อซะดีกว่าจะได้ออกรถง่ายๆไม่ต้องใช้
อืม
เอกสารจะได้ไม่ต้องยุ่งยากเนาะแล้วก็ฟรีดาวน์อะไรเงี้ยมันจะง่ายกว่าอืม
ค่ะ
จ้ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ปุยมีโปรโมชั่นดีๆของทรงพลรวมยนต์นะคะ ทรงพลรวมยนต์ของเราตั้งอยู่ที่ ก่อนถึงไฟแดงหนองเสือนะคะ ทางเข้าเมืองค่ะ
อืม
คือเต็นท์เราสังเกตง่ายๆเลยเนาะพี่คือแบบใหญ่มาก
อืม ใช่รถกระบะ
แล้วก็มีรถจอดเต็มเลย
ใช่
ค่ะ
ริมถนนใส่นอกนี้เลยมีอยู่เต็นท์เดียวเลยเนาะมองเห็นง่ายๆเลยกระบะเยอะที่สุดมองเข้ามาก็แบบว่าเตะตา
ค่ะ อืมเจอแต่กระบะ
เข้ามาถามได้เข้ามาคุยได้แวะได้นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นเรารถสวยๆเนี่ยก็กลัวว่ารถเราจะแพง
กลัวจะผ่อนแพง
เออว่ารถเออแล้วก็แบบไม่กล้าเข้ามาเข้ามาแวะได้นะคะเขายังไม่ซื้อวันนี้แวะเข้ามาชมกันดูก่อนว่า เออว่ามาดูรถมาแวะเที่ยวแวะชมมาคุยกับเซลล์ก่อนก็ได้นะคะ
อืม เรื่องมาคุยอะไรปรึกษาอะไรไม่เสียค่าใช้จ่ายนะฟรี
อืมปรึกษา ใช่มาคุยมาปรึกษากันก่อนได้ก่อนที่คุณลูกค้าจะตัดสินใจซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยเรา
ใช่ค่ะ
แวะมาชมมาดูกันก่อนไม่ต้องกลัวนะคะเซลล์ไม่กัดค่ะ กินกินคออย่างเดียว <laughs> อือฮึ อ่ะน้องปุ้ยมีอะไรอีกไหม
โปรโมชั่นดีๆของทรงพลวันนี้คือฟรีค่าจัดค่ะโอนภาษีและพรบค่ะ4ตัว4ข้อนั้นข้อนี้นะคะ
อืม มีอะไร
คือประหยัดไปเยอะมาก
อืม ใช
คุ้ม่สุดๆเลยค่ะ
ใช่
แล้ววันนี้นะคะ ปุยกับพี่ฝนนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ฝากส่งท้ายนิดนึงนะคะ หากสอบถามเรื่องอะไรคอมเมนต์ได้ หากให้ต้องการทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์ได้นะคะ อยากเจาะลึกเรื่องอะไรสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ